วันพุธที่ 22 มกราคม 2025 ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้นะครับ เรามาฟังพระวจนะของพระเจ้า ต่อไปจากจดหมายถึงชาวฮีบรูนะครับ จดหมายถึงชาวฮีบรูนั้นมีทั้งหมด 13 บท และก็ได้ นำข่าวสารเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระผู้ไถ่อย่างสูงสุดทีเดียว วันนี้เรามาถึงบทที่ 7 แล้วนะครับ ที่ได้อธิบายถึงพระเยซูคริสต์นั้น ทรงเป็นสมณะที่สูงสุดเยี่ยงกษัตริย์เมนคีเซเดกนะครับ เราก็อาจจะถามคำถามมากมายว่าเราได้ยินชื่อของเมนคีเซเดกสมณะ นั้นคือใคร ท่านเป็นกษัตริย์ของเมืองซาเลมหรือว่าเจรูซาเล็มนะครับ แต่ เป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงส่ง แม้กระทั่งอับราฮัมยังต้องถวาย เครื่องบูชาอะไรต่างๆ ผ่านทางสมณะเมนคีเซเดกเลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ในพระคัมภีร์ก็เน้นย้ำ ถึงว่าพระคริสต์นั้นยิ่งใหญ่กว่าอับราฮัมผู้เป็นบิดาของชนชาติยิว และทรงยิ่งใหญ่กว่า เรียกว่าตระกูล เผ่าพันธุ์ของเลวีเสียอีกนะครับ ที่เป็นลูกหลานของอับราฮัม ฉะนั้นมหาปุโรหิตหรือว่าสมณะของชนชาติยิวนั้น ก็ยังด้อยกว่าการเป็นสมณะตามแบบอย่างของเมนคีเซเดกซึ่งนี่ก็คือเป็นแบบอย่างของพระคริสต์นั่นเอง ดังที่บอกนะครับเมนคีเซเดกนั้นเป็นสมณะของพระเจ้าสูงสุด และใน ประวัติของท่านเมนคีเซเดกนะครับ ท่านได้ชื่อว่าเป็นสมณะตลอดกาลเพราะไม่มีบันทึกเอาไว้เลยว่าท่านเป็นสมณะเริ่มต้นมาจากเมื่อไหร่และจบลงเมื่อไหร่ ท่านเป็นสมณะของพระเจ้า ใน เมืองซาเลมก็คือเจรูซาเล็มนั่นเองมาเนิ่นนาน ที่ชนชาติอิสราเอลมีระบอบของสมณะนะครับ บทบาทของมหาสมณะ ของพระเยซูคริสต์นั้นยิ่งใหญ่ เหนือกว่าสมณะในระบอบของเลวี เพราะว่าพระเมสสิยาหรือพระผู้ไถ่นั้นเป็นสมณะในลำดับที่สูงสุด หากว่าสมณะ และบทบัญญัติของชาวยิว สามารถไถ่พวกเขาได้ เหตุใดพระเจ้าจึงต้องส่ง พระคริสต์มาเป็นสมณะสูงสุดมาจากเผ่ายูดาห์แทนที่เผ่าเลวีล่ะ นี่แหละ ฉะนั้นบางทีเผ่าเลวีที่ก็ทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาจากสัตว์ต่างๆแบบซ้ำๆซากๆนะครับ เพื่อการขออภัยบาปเพียงชั่วคราวแต่การถวายบูชาของพระเยซูคริสต์นั้น เป็นการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว การอภัยบาปนั้นครบถ้วนถาวรนะครับภายใต้พันธสัญญาใหม่ ของมหาปุโรหิต ที่มาในองค์พระเยซูคริสต์เราฟังเรื่องราวพวกนี้แล้วเราอาจจะรู้สึกสับสนรู้สึกว่า เราเองไม่เข้าใจนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่อธิบายยากสรุปง่ายๆก็คือพระเยซูคริสต์นั้นเป็นสมณะสูงสุดอันถาวรที่มาไถ่บาปของมนุษย์เพียงครั้งเดียวและทำให้เราได้รับการอภัยบาปตลอดกาลอย่างถาวร ฉะนั้นเราเองจะต้องภูมิใจนะครับที่เราเกิดมาเราอยู่ภายใต้ พระเยซูคริสต์ที่พงมาไถ่เราดุจดังสมณะ และสมณะอื่นๆในปัจจุบันนั้นก็คือบรรดาศาสนบริกรที่ถวายบูชาขอบคุณบนพระแท่นบูชานั้น เรา ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบหรือว่าอันแตคริสตุสภาษาละตินนะครับก็คือรูปแบบของพระเยซูคริสต์ฉะนั้นการที่ บรรดาพระสงฆ์หรือว่าบาทหลวง ที่ได้ถวายบูชาขอบคุณนั้นท่านเป็นผู้แทนของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระเยซูคริสต์ยังอยู่บนพระแท่นบูชาและถวายบูชาเป็นปัจจุบันอยู่ทุกวันนะครับฉะนั้น ผู้ที่เป็น บาทหลวงหรือเป็นพระสงฆ์นั้นมือท่านได้รับการเจิมเหมือนกับเป็นสมณะที่ทำให้ พระเยซูคริสต์ที่เป็นสมณะสูงสุดนั้น ได้ยังประทับอยู่ท่ามกลางเราและไถ่บาปเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่อธิบายยากแต่ทว่าขอให้มีความมั่นใจว่า พระเยซูคริสต์นั้นก็คือสมณะสูงสุดที่ลงมา ไถ่บาปของเราและชำระ บาปของเราให้หมดสิ้นไปและอภัยบาปของเราครั้งเดียวตลอดกาลไปนะครับพงเปรียบประดุจเป็น ลูกแกะที่ไร้มลทินลูกแกะที่บริสุทธิ์ที่ถวายบูชาแด่พระเจ้าเพียงครั้งเดียวและยังคงอยู่หรือฟื้นอยู่บนพระแท่นทุกวันนี้ฉะนั้น การที่ พระสงฆ์หรือบาทหลวงทำมิสซานั้นก็เป็นองค์พระเยซูคริสต์เองที่ยังมาประทับอยู่ท่ามกลางเรานะครับจึงเป็น สมณะสงฆ์หรือว่าเป็นสมณะที่ตลอดกาลนิรันดรเยี่ยงเมนคีเซเดกมินคีเซเดกนั้นเป็นกษัตริย์ผู้ชอบธรรมนะครับที่เราไม่รู้ ท่านมีกำเนิดมาที่ใดและจบลงเมื่อไหร่จึงเหมือนกับเป็นสมณะตลอดกาลนิรันดรวันนี้เรามาไต่ตองรำพึงถึงพระวรสารนะครับเรามาอ่านจากนบุญมาระโก บทที่3แล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์ยังรักษาคนเจ็บคนป่วยอยู่และวันนั้นเป็นวันซะบาโตซึ่งพระองค์จงใจที่จะรักษาชายคนหนึ่งที่มือขวาแขนลีบไปนะครับซึ่งใช้การไม่ได้แล้วพระองค์ก็จงใจที่จะรักษาในวันซะบาโตซึ่งเป็นวันต้องห้าม ของชาวยิวกฎหมายของยิวนะครับที่ออกมาว่า วันซะบาโตคือวันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานั้นหรือว่าวันเสาร์ ห้ามทำงานสารพัดอย่างนะครับเพราะทำทุกอย่าง ก็เป็นบาปฉะนั้นแม้กระทั่ง ถ้าเราไปในประเทศอิสราเอลนะครับการที่เราจะไปขึ้นลิฟต์ต้องไปกดลิฟต์ให้ระบบไฟฟ้ามันเชื่อมต่อกันนั้นเขาก็ยังห้ามเลยยังถือว่าเป็นการทำงานฉะนั้นถ้าไปขึ้นลิฟต์ในวันเสาร์วันซะบาโตก็จะต้องเป็นลิฟต์ อัตโนมัตินะครับที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยแต่มันจะหยุดทุกชั้นเลยถ้ามีตึกสัก20ชั้น40ชั้นเราก็ต้องเพียรทนเพราะว่าเราไม่สามารถไปกดลิฟต์เองได้ก็เขาถือว่าเป็นการทำงานนี่เป็นกฎ ที่เรียกว่ายิบย่อยมากมายนำมาเป็นภาระให้กับทุกคนแต่วันนี้สิ่งที่พระเยซูคริสต์อยากจะสอนพวกชาวยิวพวกฟาริสีที่ชอบจับผิดคนอื่นนั้นก็คือพระองค์ถามคำถามง่ายๆว่า วันซะบาโตหรือว่าวันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้านั้น ต้องให้ทำความดีหรือทำความชั่ว ฉะนั้นวันนี้พระองค์รักษาคนแขนขวาที่มือลีบนั้น พระองค์ก็บอกว่าเป็นการ ช่วยคนให้ไปสู่ความรอดฉะนั้นการทำความดีนั้นก็ขอย้ำนะครับพระเยซูคริสต์อยากจะเตือนสติเราว่า เราเป็นคริสตชนนั้น ในฐานะเป็นศิษย์ของพระองค์เราต้องทำความดี24ชั่วโมงไม่มีวันหยุดไม่มีเสาร์อาทิตย์แม้วันพระเจ้าถ้าเป็นกิจการเป็นเมตตากิจแห่งความรักเราต้องทำทุกโอกาสทุกสถานการณ์ฉะนั้นการทำความดีนั้นจะไม่มีวันหยุดนะครับพระองค์จึงแสดงให้เราเห็นและสอนใจเราว่าทำไมพระองค์จึง จงใจรักษาคนที่แขนลีบก็เพราะว่าแขนของเขาโดยเฉพาะแขนข้างขวานั้น เป็นแขนที่เขาจะต้องใช้งานเป็นแขนที่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องดำรงชีวิตอยู่พระองค์จึงอยากจะแสดงให้เราเห็นและสอนใจเราในวันนี้ว่า เรา ได้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่หรือว่าละเลยหรือว่าเมินเฉย ต่อผู้ที่มีความจำเป็นหรือไม่ ฉะนั้นการที่คนเจ็บคนไข้คนนี้เขามือข้างขวาของเขานั้นต้องใช้งานประกอบทำมาหากินใช้การไม่ได้พระองค์เห็นว่าจำเป็นเร่งด่วนแล้วพระองค์ก็รักษาแม้ว่าเป็นวันที่ต้องห้ามเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นเราจึงต้องมาไตร่ตรองและรำพึงกันดีๆนะครับว่า วันพระเจ้าหรือว่าวันอะไรที่เราอาจเจริญชีวิตอยู่แม้ว่าเป็นวันหยุดของเราอะไรต่างๆถ้าเรามีโอกาสทำความดีได้เราต้องทำทุกโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาใด ไม่ว่าจะเป็นวันอะไรแม้วันหยุดนักขัตฤกษ์แม้วันสำคัญสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีหน้าที่สำคัญสำคัญนะครับเจ้าหน้าที่สำคัญสำคัญเช่นผู้ที่ต้อง เป็นนายแพทย์เป็นนางพยาบาล หรือว่าดูแลเรื่องการไฟฟ้าเรื่องประปาเรื่องสาธารณูปโภคเรื่อง กิจในสังคมหรือว่าคนหนึ่งกำลังจะสิ้นใจกำลังจะตายต้องการ รับสินเจิม ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเป็นเมตตากิจอื่นๆคนหนึ่งกำลังหิวโหยกำลังที่จะอดตายแม้เป็นวันหยุดถ้าเราช่วยได้เราต้องรีบช่วยอย่างเร่งด่วนอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ พระเยซูเจ้าอยากจะสอนเราในวันนี้นะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณ สำหรับ ผู้ที่ต้องการคำภาวนาและขอคำภาวนามามากมายนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่กำลังมีความต้องการในชีวิตมากที่สุดนะครับผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากผู้ที่กำลัง ขาดความหวังผู้ที่กำลังสับสนในชีวิตไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามก็ขอให้เรานั้นเป็นเครื่องมือของพระเยซูคริสต์ที่จะช่วยบรรเทาทุกข์และบำรุงสุขกับพี่น้องทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดถ้าเรามีโอกาสทำสิ่งที่ดีได้เราจะทำในทุกกรณีนะครับแล้วก็ยังคิดถึงดวงวิญญาณของญาติพี่น้องของเราที่ จากไปนะครับโดยเฉพาะวิญญาณในไฟชำระวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งพ่อก็คิดถึงนะครับและวันนี้พ่อก็คิดถึงบุคคลที่ มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือวันที่ 22 มกราคมนะครับและผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมทุกๆท่าน และไม่ว่าเจตนารมณ์ใดๆที่พี่น้องต้องการจะภาวนานะครับพ่อก็ขอให้ผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ได้รับพระพรจากพระเจ้าขอพระเยซูคริสต์มาเป็นผู้รักษาเรา ด้วยความไว้วางใจและด้วยความหวังในชีวิตเรา นะครับก็ขอให้ทุกคนมีพลัง พลังนั้นมาจากพระจิตเจ้าในแต่ละวันในแต่ละคนในแต่ละวินาทีฉะนั้นเพียงแต่เรายกจิตใจขึ้นขอพระพรแห่งการรักษาในยามเจ็บป่วยในยามที่เราสับสนวุ่นวายในยามที่เรากำลังมืดมนอยู่ในชีวิตหรือไม่ว่าอะไรก็ตามขอพระจิตเจ้าได้เป็นผู้นำทางทุกคนนะครับอาเมน